กล่อมโลกเดียวดาย ให้หายวังเว
ณ มหาสมุทรแห่งหนึ่ง มีชายรูปงามรูปหนึ่ง มีชื่อว่าพระอภัยมณีนั่งเป่าปี่บนโขดหิน
จงแทรกซ้อนสู่พระคงดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วภูเขา
นางผีเสื้อสมุทรกำลังหากินอยู่ในป่า
เอ๊ะ นั่นเสียงใครกัน ช่างไพเราะเสียจริง ชายรูปนี้คือใครกัน ข้าเห็นแล้วชอบชอบ
ยอมทิ้งทั้งหมดหัวใจ ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา ภาพนี้
เจ้าเป็นใครกัน
และวาส
อย่ามายุ่งกับข้านะ
นำพา
อย่า
มา
มาเป็นของข้าเถิดคนหล่อ
น้องมา โอมเมตตา แก่ชา
ณ ถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทรได้กลายร่างเป็นยักษ์ในร่างสวย
โอ้ขอให้ข้าสวยสวยสวยเพียง
หลังจากนั้นพระอภัยมณีและนางผีเสื้อสมุทรก็อยู่กินกันจนมีบุตรหนึ่งคน ชื่อสินสมุทรเลี้ยงดูจนอายุครบ8 ปี วันหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรได้ออกไปหาผลไม้มาให้ทั้งสอง สินสมุทรจึงวิ่งเล่นไปมาจนเจอกับแผ่นหินขนาดใหญ่ ด้วยความซุกซนจึงผลักหินออก ได้เห็นหาดทรายทะเลกว้าง จึงได้วิ่งเล่นไปมาจนเจอกับนางเงือก และจับเงือกไปให้พ่อของตนดู
นั่นมันตัวอะไรกันช่างน่าสนใจยิ่ง ไปกับข้าซะ นี่ท่านพ่อ ท่านพ่อตื่นเร็วท่านพ่อ ดูสิข้าไปจับตัวอะไรข้างนอกมาได้ด้วยแหละ
เจ้าไปจับตัวอะไรมา
ข้าก็ไม่รู้ ข้าออกไปเล่นข้างนอกมาแล้วไปเจอสัตว์ประหลาดตัวนี้
แม่ของเจ้ารู้ เราจะได้ตายกันหมดแน่
ทำไมหรือท่านพ่อ
พระอภัยมณีจึงเล่าความจริงให้สินสมุทรฟัง
จริงๆแล้วแม่ของเจ้าเป็นยักษ์
นางเงือกชราที่เข้าใจภาษามนุษย์จึงอาสาจะช่วยเหลือ
พวกท่านทั้งสองไม่ต้องห่วง ข้าจะอาสาพาพวกท่านไปที่เกาะแห่งหนึ่ง มีชื่อว่าเกาะแก้วพิสดาร เป็นเกาะที่มนุษย์อยู่ได้ แต่อมนุษย์และสัตว์ร้ายทั้งหลายไม่สามารถอยู่ได้ ต้องใช้เวลาถึง7 วันกว่าจะไปถึง
แล้วข้า จะรอดได้ยังไง
ลูกของท่านน่ะมีเลือดของนางยักษ์ สัตว์ร้ายอันตรายทั้งหลายอ่ะไม่สามารถเข้ามาก้ำกายได้
พระอภัยมณีสั่งให้สินสมุทรพาเงือกออกไปนอกถ้ำ สินสมุทรจึงพานางเงือกออกไปนอกถ้ำและนำแผ่นหินมาปิดดังเดิม เมื่อนางผีเสื้อสมุทรกลับมานั้น จึงมาพร้อมกับผลไม้มากมายให้พระอภัยมณีและสินสมุทร ในคืนนั้น นางผีเสื้อสมุทรได้ฝันว่าถ้ำที่ตนอยู่จะพัง ตนจะโดนควักลูกตา ถึงเช้าวันรุ่งขึ้น นางผีเสื้อสมุทรได้เล่าฝันทั้งหมดให้ท่านพระอภัยมณีฟัง
ท่านพี่ข้าฝันร้ายข้าฝันว่าถ้ำที่เราอยู่จะถล่มและข้าจะโดนควักลูกตาท่านพี่ช่วยทำนายฝันให้ข้าได้หรือไม่
ตามทำนายแล้ว เจ้าจะต้องออกจากถ้ำแห่งนี้บำเพ็ญประโยชน์เป็นเวลา3 วัน ข้าว
เข้าทางของพระอภัยมณีจึงหลอกคำทำนาย สินสมุทรจึงแกล้งเข้ามากอดและบีบน้ำตาร้องไห้
<laughs> ท่านแม่ ท่านแม่คงต้องไปแล้วแหละ
ผีเสื้อสมุทรแอบประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ลูกแม่เจ้าอยู่กับพ่อห้ามดื้อห้ามซนไม่งั้นแม่จะกลับมาตี
เมื่อผีเสื้อสมุทรไปแล้ว พระอภัยมณีและสินสมุทรก็ออกมาจากถ้ำ พระอภัยมณีได้เอาปีไปด้วย เงือกชรามาพร้อมกับภรรยาและลูกเงือก พระอภัยมณี ได้เห็นลูกของเงือก จึงตกหลุมรักทันที แต่เอ๊ะ ตอนนี้นางผีเสื้อจะต้องหนีกันก่อน
พวกท่านรออะไรกันนะ ไปกันนี่
เมื่อเวลาผ่านไป3 วัน 3 คืน นางผีเสื้อที่ไม่มีเรี่ยวแรงได้กลับมาที่ถ้ำก็ต้องตกใจเพราะเห็นปากถ้ำเปิด และหาสามีและลูกไม่เจอ
ผัวฉันอยู่ไหน ลูกฉันอยู่ไหน ผัวฉัน ลูกฉัน
แต่แล้วนางผีเสื้อสมุทรก็หาไม่พบ นางผีเสื้อสมุทรเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก จึงร้องไห้และผล็อยหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมา นางผีเสื้อสมุทรโกรธมากที่สามีและลูกทิ้งตนไป
พวกแกนี่นะ กล้ามากมาทิ้งฉันไปแบบนี้ น้อย อย่าให้ฉันเจอนะ ฉันจะจับกินให้หมดเลย
นางผีเสื้อสมุทรได้ไปหาเหล่าพูดผี และถามเหล่าพูดผีว่า
นี่ พวกตนอะ เห็นมนุษย์รูปงามผ่านมาแถวนี้บ้างหรือไม่
ข้าเห็นเงือกสามคนพาออกไปทางทิศใต้
แล้วทำไมพวกเจ้าถึงไม่ตามพวกมันไป
พวกนายคนไหนกินปูพวกข้าพ่อก็จะไม่ได้ตามไป
โอ๊ยไม่ได้เรื่องรีบไปให้พ้น
นางผีเสื้อโกรธมากจึงรีบมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ฝ่ายพระอภัยมณี ก็เดินทางมา3 วัน 3 คืนแล้ว พระอภัยมณีเห็นเงาอะไรบางอย่างกำลังมุ่งหน้าเข้ามาจึงถามเงือกว่า นั่นคืออะไรกันนะ
โอ้ คงเป็นนางยักษ์ละมั้ง
เมื่อผีเสื้อสมุทรตามมาก็ได้ถามเงือกว่า
นี่ พวกแกเห็นมนุษย์รูปงามผ่านมาแถวนี้บ้างหรือไม่ ทางไหน เอ๊ะ ทำไมพูดไม่เหมือนกัน ไปทางไหนกันแน่ นี่ สรุปอยู่ทางไหน จะบอกฉันดีๆไหม น้อย พวกแกนี่ไม่ได้เรื่อง
พระอภัยมณีและสินสมุทรได้ว่ายน้ำมาใกล้ถึงเกาะแก้วพิสดาร แล้วนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ตามมาติดๆสินสมุทรจึงขอพระอภัย
ข้าขอไปคุยกับท่านแม่ด้วยตัวเองได้หรือไม่ท่านพ่อ
ได้ เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะ
ท่านแม่ใจเย็นก่อน
ไม่ แกพวกแกหนีฉันไปทำไม มาที่นี่เลยนะ
นางผีเสื้อสมุทรโกรธมากจึงได้ไล่จับกันอยู่สักพักเมื่อได้โอกาสสินสมุทรจึงว่ายน้ำตามพ่อไปจนถึงเกาะแก้วพิสดาร
นี่ แกมีสิทธิ์อะไรมาพาคนของฉันไป
อยู่ในนี้นะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เจ้าทำอยู่นั้นมันเป็นบาปและสิ่งที่เจ้าเจอทั้งหมดก็เพราะเป็นเพราะเวรกรรมของเจ้า
เจ้ามีสิทธิ์อะไรไม่ยุ่งกับเรื่องของข้ารีบไปให้พ้น
นางผีเสื้อสมุทรไม่ฟังคำที่พระโยคีบอก และยังต่อว่าพระโยคีอีกด้วย
หน่อยแน่เจ้าไม่ฟังคำของข้างั้นหรืองั้นเจอนี่หน่อย นี่แน่
พระโยคีเสกทรายขว้างใส่นางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทรกลัวมาก
เจ้าจะไปดีๆหรือจะไปด้วยความตาย
ไม่ ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าท่านพี่ไม่กลับไปกับน้อง น้องก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น
เจ้าเป็นยักษ์ ข้าเป็นมนุษย์ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
เสียงของนางผีเสื้อสมุทรดังกึกก้อง พระอภัยมณีจึงเป่าปี่ให้ผีเสื้อสมุทรกลับไป
เหตุใด ท่านพี่ถึงทำกับน้องแบบนี้ น้องไม่งามตรงไหน น้องดีกว่าเงือกตรงไหน ทำไมท่านพี่ถึงทำแบบนี้ ท่านพี่ ทำไมเหตุใดท่านพี่จึงใจร้ายกับน้องเยี่ยงนั้น ทั้งที่น้องอยู่กับท่านพี่มาตั้ง8 ปี คอยดูแลท่านพี่ทุกอย่าง แต่กับเงือก ท่านพี่กลับมองว่ามันดีกว่าน้อง ท่านพี่ใจร้ายยิ่งนัก
ขอบคุณค่ะ
ครั้นรักจางห่างเหินไปเนิ่นนาน แต่น้ำตาลว่าเปรี้ยวไม่เหลียวแลนะคะ เป็นกลอนจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ความรักนะครับอยู่ที่ความเหมาะสม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เกิดที่เผ่าพันธุ์นะครับ ตอนแรกเนี่ยพระอภัย